โอเคครับ มื้อนี้ผมมาเที่ยวกับหมู่ มาเดินป่าเที่ยวกับหมู่นะครับ หลงทาง หลงหมู่นะครับผม ตอนนี้ผมหาทางออกบ่พ้อเลย ไปทางไหน ตอนนี้ผมก็หลงป่าอยู่นะครับ เพราะว่าผมหาทางออกบ่ได้นะ จะออกไปทางไหนนะครับ ผมก็บ่มั่นใจเลย ยังวะ เฮ้ย เฮ้ย ยังวะ
Run. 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 Run.
ยังวะ เมื่อกี้ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เบื้องหลังการถ่ายทำครับผม อันนี้มีให้หลานแล้วก็หลานสองคนมาช่วยนะครับผม แล้วก็
โอเค
โอ้โหลงทุนจริงๆครับหลานคนเนี้ย นี่ผู้ช่วยฮะ เอาไม้ยื่นกันหรอวะ คลิปทุกอย่างเราก็ต้องมีการลงทุนนะครับ เราต้องลงมานอนเป็นตากล้องให้ เบื้องหลังรอบนี้ ดูเดือดครับผม แล้วก็ ผมต้องออกจากรูนี้ โผล่ขึ้นมาแล้วก็ให้หลานเนี่ย จู่โจมทันที ผมจะได้ จบตรงนี้แล้วก็ อวสาน โอเคครับ
Okay.
คลิปนี้เราถ่ายทำ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับหนีป่ามาเข้าเมือง ได้หลานมาช่วย เพราะว่าผมทำคนเดียวไม่ได้ครับหลังจากเราเข้าเมืองไม่ได้นะครับเราก็ไปอยู่ในป่ากัน ตามนี้แหละ นะฮะ ไปแล้วครับผม บาย